สวัสดีครับ อันนี้จะเป็น อี พี ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับเป็นการคำนวณเรื่องกฎของโอห์มนะครับ
ไม่รู้เรื่อง
กับผมนะครับครูชัยพร
เหนื่อย
บัวศรีเหมือนเดิมนะครับ
บอกพี่เต้ยว่าเออเดี๋ยวพี่ไปหาหมอผิวหนัง
อันนี้จะเป็นวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมนะครับ อ่า สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือใบเนื้อหานะครับ
พี่เต้ยเลยบอก
กระดาษปากกาครับดินสอ
อ่ะเขาไม่พูดเขาก็ลืม
แล้วก็เครื่องคิดเลขนะครับ อย่าลืมเครื่องคิดเลขนะครับ อ่า อ่า
เลยแบบช่างมันเถอะไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องขี้เกียจ
อันนี้ ก็จะเป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับอ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่หนึ่งครับ จงหา
มันก็แบบ
ค่ากระแสนะครับในวงจรนะครับ เมื่อแรงจ่ายนะครับ
จะใช้คลินิกตรงไหนวะเนี่ย
สิบแปดโวลต์นะครับ และความต้านทานที่ หนึ่งพันห้าร้อย โอห์มนะครับ อ่า เขาให้หาค่ากระแสใช่ไหมครับ อ่า หาค่ากระแส เราจำกฎของโอห์มได้ไหมอ่า
เกลียดเอาขี้เกียจ
จากของกฎของโอห์มได้ไหม ที่เราเรียนไปเมื่อ
ขี้เกียจขี้เกียจ
อีพีที่แล้ว อ่า สามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยม อ่า จำ จำไม่ได้ก็จำสามเหลี่ยมไว้นะครับ อืม อ่า เรามาดูนะครับวิธีทำนะครับ
อะไร
โจทย์เขากำหนดให้อะไรมาบ้างครับ อ่า ให้แรงดันใช่ไหมครับ อ่า แรงดัน สิบแปด โวลต์นะครับแล้วก็ความต้านทานห้าร้อยโอห์มนะครับ
ไปกินไอติมไปกินไอติมแล้วก็ซื้ออาหารเสริม
อ่าเขาไม่ได้ให้ค่ากระแสมานะ เขาต้องการให้เราหาค่ากระแส จากสูตรนะครับ อ่า สามเหลี่ยมนะครับ
มันไม่เคยซื้อ
จำได้ไหมครับวิธีใช้เป็นไง
มันไม่ค่อยกินไม่ค่อยกินข้าวก็เลยแบบ
เอามือไปปิดตรงไหน หาค่าอะไร หาค่ากระแสใช่ไหมเราต้องเอามือไปปิดค่า I ใช่ไหมครับอ่า
หมอก็เลยสั่งเป็น ยาเหมือนกับนาง
มือปิดค่า I นะ ปิดค่า I นะครับ ก็จะได้เป็นสมการออกมานะครับ ก็คือ U ส่วน R นะครับอ่า
ก็เลยข้าวตัวจานละซื้อข้าวไหม
มีหน่วยเป็นแอมป์นะครับ อ่า ต่อไปเราก็ทำการแทนค่านะครับ แทนค่าสมการได้เลย แทนค่าสมการก็คือเอาแรงดันเนี่ยครับ
เออ
แรงดัน สิบแปด โวลต์นะครับ มาใส่นะครับ สิบแปด โวลต์ อ่า แรงดัน สิบแปด โวลต์มาใส่นะ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย โอห์มมาใส่ อ่ะ ก็ เราก็ทำการหารได้เลยครับ ต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็ทำการหารนะครับ
เออหนาวจ้ะ
สิบแปด หาร หนึ่งพันห้าร้อย ได้เท่าไหร่
โคตรตลก
อ่ากดครับ กดเครื่องคิดเลขครับ
แต่ก็ลองตลกนะ
อ่า ถูกต้องนะครับ ได้
อืมพรุ่งนี้ทำอยู่
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง นะครับ อ่า แอมป์นะ มีหน่วยเป็นแอมป์นะครับ อ่าอันนี้เป็นคำตอบนะครับ
ใช่
อันนี้ก็คือหน่วยเป็นแอมป์นะครับ และ
รอรอสิบกว่าวันอะยังไม่หยุดเลย
เราก็ได้แล้วนะครับคำตอบของข้อนี้นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง แอมป์นะครับ กระแสในวงจรหรือ สิบสอง มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับอ่า
เทอีกแล้ว
อ่า ต่อไปเราก็ไปดูข้อสองกันเลยนะครับ
น่าจะมาหยุดเหมือนเดิมได้แต่ถ้าแบบไปดูหมอคนอื่น
อ่าข้อสอง นะครับ จงหาค่าความต้านทานนะครับ ในวงจรนะครับ อ่า หาค่าความต้านทานนะครับ อ่า
พี่จะเออเจอกันวันศุกร์
เมื่อ เราเขาให้แรงจ่ายมาที่ หก โวลต์นะ แล้วก็มีค่ากระแสในวงจร สอง แอมป์นะครับ อ่า แรงจ่าย หก โวลต์กับ
เออว่าจะไป
กระแสในวงจร สอง แอมป์นะครับ อ่า มาดูครับ วิธีทำ
เธอ
เรามาดูครับ โจทย์ให้อะไรมาบ้าง แรงดันนะครับ หก โวลต์ แล้วก็กระแส สองแอมป์ครับ
ทำไม
อ่า เราเอาสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ เขียนสามเหลี่ยมขึ้นมา จำไม่ได้เราก็เขียนไว้เลยนะครับ เขียนให้เราได้จำได้นะครับ เราต้องใช้บ่อยอยู่แล้ว อืม อ่า จากสูตรนะครับ เขาให้หาค่าอะไร ความต้านทาน อ่า เราก็เอามือนะครับ ไปปิดค่าความต้านทาน ปิดค่าความต้านทาน อ่า ปิดค่าความต้านทานปุ๊บ เป็นไงครับ เราก็จะได้เป็นสมการออกมานะครับ ก็คือ U หารด้วย I นะครับอ่า
วันหลังหมอมาสี่ครั้งอะ
U หารด้วย I นะครับ ก็คือแรงดันหารด้วยกระแสนั่นเองนะครับ มีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ อ่า แล้วทำการแทนค่าได้เลยครับนักเรียน อ่า แรงดันเท่าไหร่ หก โวลต์ อ่า เอา หก โวลต์มาใส่นะครับ กระแสเท่าไหร่ สอง แอมป์ เราก็เอากระแสมาใส่นะครับ สอง แอมป์อ่า
ไม่น่าจะกินอะ
อ่า กดเครื่องคิดเลขครับ หก หาร สอง ได้เท่าไหร่ อ่า ไม่ต้องกดก็ได้มั้งอันเนี้ย อ่า ได้สามใช่ไหมอ่า ถูกต้องครับ ได้สามนะครับ
เจ็ดสิบเจ็ด
หกหารสองนะครับ ก็คือได้สามนะครับ เราก็ตอบไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นความต้านทานในวงจรนะครับ
ห่วงลูกเคลียร์อะไรกันวะ
เท่ากับสามโอห์มนะครับ อ่า นี่เป็นคำตอบนะครับ ง่ายไหมครับนักเรียน กฎของโอห์ม อ่า
เออ
การคำนวณเรื่องกฎของโอห์มนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
ก็
อ่า
วันอังคารตอนนั้นที่
แล้ว ที่สำคัญนะครับ คือเราต้องจำสูตรให้ได้นะครับ ถ้าเราจำสูตรได้นะครับ
วันอังคารเองไปช่วยหมอบุญชัยกับไอ
เราก็ สามารถคำนวณได้อย่างสบายๆครับ
ไอแขกได้ ที่ให้เองเข้า
อ่า แล้วส่วนวิธีใช้นะครับ ก็คือเขาให้หาค่าอะไรแล้วก็แค่เอามือไปปิดค่านั้นนะครับ เราก็ได้เป็นสมการออกมานั่นเองนะครับ ต่อไปครับเรามาดูกิจกรรมที่หนึ่งกันเลย อ่า กิจกรรมที่หนึ่งนะครับ อ่า อ่า ให้นักเรียนทำกิจกรรมดังต่อไปนี้นะครับ อ่า แล้วถ่ายรูปส่งในคลาสรูมนะครับ อืม หนึ่งนะครับ เออ เขียนสรุป
ต้องให้หมอปั๊ม
เนื้อหาสำคัญนะครับจากอีพีที่หนึ่งนะครับจุดหนึ่ง
ปั๊มแล้วก็เซ็นลายเซ็น
จำ อี พี ที่หนึ่งจุดหนึ่งได้ไหม อี พี เมื่อกี้นะครับที่เราดูไป
ไม่พี่ต้องพูดกับแกต้องบอกแกว่าต่อไปเนี่ยถ้าหมอเลทอะ
ครับแล้วก็ อีพีที่หนึ่งจุดสอง นะครับอ่า ทำเป็น mind mapping นะครับอ่า
หมอต้องปั๊มแล้วก็เซ็นลายเซ็น
mind mapping นะรู้จัก
หนูด้วย
mind mapping ใช่ไหมอ่า
คุยกับแกแกให้อยู่แล้วแหละ
อ่า ทำเป็น mind mapping นะ อ่า ถ้าใครนึกไม่ออกก็คือ mind mapping ก็คือจะเป็นเป็นก้อนเมฆใช่ไหม
ไม่พี่ก็ดูเวลาเลยพอ แกเซ็นพี่จะหันไปบอกแกว่า
อ่า เป็นก้อนเมฆนะครับ แตกออกไป
หมอคะหมอปั๊ม
อ่า
เซ็นลายเซ็นให้หนูเลยนะคะเพราะว่า
mind mapping นะ อ่า ทำเป็น mind mapping ออกมาสรุปเป็น mind mapping ออกมานะครับ
ถ้าหมอเลทต้องให้หมอเซ็น
อ่า แล้วก็ไปข้อสองนะครับ
อืมแค่นั้นเพราะว่าตอน
ให้นักเรียนนะครับ อ่าแสดงวิธีทำนะครับ
หนู
จากโจทย์ต่อไปนี้นะครับ ผมมีโจทย์ให้นะครับ ลงใส่กระดาษ เอ สี่ แล้วก็ถ่ายภาพส่งมาเหมือนกันนะครับทั้งสองข้อเลย
ก็หาทาง ถ้าหมอเลทให้เซ็นกำกับ
ถ่ายภาพส่งมานะครับ ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะแนบไฟล์นะครับ
เพราะว่าถ้าหมอ
ให้ส่งใต้คลิปนะครับ อ่า อันนี้เป็นโจทย์ของเรานะครับ โดยเขาให้แรงดันมาที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง แอมป์นะครับ ให้หาความต้านทานของวงจรนะครับ อ่า
แล้วก็ให้หมอ
อ่า อันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับ
ไปเคลียร์
ระหว่างเรียนนะครับ ให้นักเรียนหานะครับ หา ค่าความต้านทานของวงจรนะ อ่า เกี่ยวเรื่องของกฎของโอห์มนะครับ อ่า นี่ก็จบไปแล้วนะครับ อี พี นี้นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ อี พี ที่ หนึ่งจุดสอง ก็จบไปแล้วนะครับ
แต่ของหนูอะ
อ่าต่อไปเดี๋ยวเราคำนวณกันเสร็จแล้วนะครับถ่ายภาพเสร็จแล้วนะครับ
คือเวรหนู พี่บอก
เดี๋ยวเราไปเจอกันในชั้นเรียนเลยนะครับ
เวรละร้อยเก้าสิบแปดแต่ตารางหมออะคือ